Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที 50%อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวbitdroidกันอีกครั้งนะครับผมเย็นวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม สถานการณ์ BTC นะครับในวันนี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมีการ rebound จากราคาเมื่อเช้าขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับผมปัจจุบันราคาเนี่ยก็อยู่ที่แถว 46,700 เหรียญโดยประมาณนะครับผม ที่นี่นะครับประเด็นก็อยู่ที่อย่างที่ทุกคนทราบว่าตอนนี้ MACD MA base เนี่ยมันขึ้นมาอยู่เหนือศูนย์ทั้ง2เส้นละ confirm เมื่อเช้าเพียงแต่ว่าหลังจาก confirm ปุ๊บเนี่ยมันก็ดูทำท่าทีว่าจะตัดลงเลยทันทีเลยนะครับผมซึ่งก็อาจจะดูเหมือนอาจจะเป็น false signal ได้ ซึ่งจะเกิดการ confirm การตัดลงตรงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้เช้าถ้าเกิดราคาเนี่ยมันยังอยู่ระดับนี้อยู่นะครับผมซึ่งการที่จะทำให้ MACD ตรงนี้รอดจากการตัดลงได้นะครับผมก็คือราคาควรที่จะทะลุเส้น moving average 20 วันให้ได้หรือเส้นสีส้มตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็คือต้องไปปิดเหนือราคา 48,000 เหรียญให้ได้นั่นแหละ ซึ่งถามว่าง่ายไหมตอบเลยนะครับว่าไม่ง่ายนะครับผมเพราะว่าถ้าดูจากใน ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อนจะเห็นนะครับว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยนะครับที่ราคา Bitcoin เนี่ยสามารถทะลุเส้น moving average 20 วันตรงนี้ได้ ยกเว้นแค่ช่วงสั้นๆ ประมาณปลายๆเดือนธันวาคมที่มีบางช่วงเท่านั้นเองที่มันทะลุได้เนื่องจาก อาจจะเป็นแรงตัดของ MACD ตัวนี้นะครับผมที่ทำให้เกิดแรงซื้อกลับเข้ามาในชั่วครู่เท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็เป็นแค่ในระยะสั้นประมาณ 1 สัปดาห์นะครับผมหลังจากนั้นเราก็กลับลงมาใต้ดินตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมปัจจุบันนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเราไม่จำเป็นต้องตีเส้นอะไรเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแนวรับสำคัญนะครับน่าจะอยู่ที่แถวๆ 45,500 เหรียญโดยประมาณนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าจากเส้นปะสีเหลืองเนี่ยที่แอดตีเนี่ยมันมีหลายครั้งมากๆเลยนะครับหลายวันมากๆเลยที่ราคาเนี่ยเป็นไส้ลงมาทดสอบนะครับผมได้นับกัน 1 2 3 4 และ 5 โดยประมาณหรือจะนับแท่งนี้ก็อาจจะเป็น 6 หรือ 7 อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือถ้านับตรงนี้ด้วยก็เนี่ยมันก็จะแถวเนี้ย45,000เนี่ย45,500จนถึง 46,000เนี่ยมันแตะไปเกือบ 10 ครั้งแล้วถ้าให้พูดนะครับผมซึ่งการแตะไปเกือบ 10 ครั้งตรงเนี้ย แล้วมันยังไม่ทะลุเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่ราคาอาจจะกลับตัวได้ในระยะสั้นนะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการ ลงมาทดสอบแนวรับหลายๆรอบเนี่ยมันจะทำให้แนวรับอ่อนลงถูกไหมครับแต่ว่าตรงเนี้ย มันทดสอบเกือบ10รอบแล้วถูกไหมครับแล้วมันยังไม่หลุดเลยแปลว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวรับที่แน่นหนามากๆก็คือคนที่เขา อุ้มราคาตรงนี้ไว้เนี่ยคือคนที่มองว่าตลาดเนี่ยยังคงกลับตัวได้อยู่เนี่ยเขาทยอยเข้ามาซื้อที่ราคาแถว 45,000 ถึง 46,000 ตรงนี้เยอะมากๆเลยทีเดียวจนแรงขายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทะลุลงมาได้นะครับผมก็ต้องบอกไว้อย่างนั้นนะครับแต่ถามว่าถ้าทะลุลงมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าราคาจะลูดลงมาได้ถึง 42,000 40,000 หรืออาจจะ 38,000 เลยทีเดียวซึ่งก็เป็นแนวรับถัดๆมานะครับผมก็ต้องรอรับชมกันดังนั้นณตอนนี้นะครับผมสิ่งที่เราต้องเล็งสำหรับราคา bitcoin ก็คือ 48,000 เหรียญเนี่ยเราต้องทะลุกลับขึ้นไปให้ได้นั่นเองโดยประมาณนะครับผมอ่ะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ที่นี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแค่เหมือนกับการสรุปเล็กน้อยสำหรับตัว Bitcoin นะครับซึ่งแอดมองว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่นะครับผมเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้ครับผม อย่างแรกเลยก็คือเราจะมาดูคู่ BTC Dominance ไม่ใช่คู่เลยจะมาดู BTC Dominance กันนะครับผมซึ่งตรงนี้แอดก็ได้พูดมาหลายเดือนแล้วว่ามันเนี่ย มันมีโอกาสมากๆเลยที่จะลงมาทดสอบไอ้เส้นสีม่วงตรงนี้แล้วจะเลือกทางถูกไหมครับในที่สุดนะครับผมล่าสุดนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานละตัวไส้เนี่ยมันลงมาทดสอบเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกับช่วงเนี่ยเดือนกันยาหรือว่าช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับผม ทีนี้นะครับการลงมาทดสอบเนี่ยในวันนี้นะครับผมก็มีนะครับราคาเนี่ยก็มีลุ้นนะครับที่ราคาเนี่ยอาจจะปิดต่ำกว่าแนวรับของเส้นนี้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าอย่างที่เคยบอกไปก็คือ altcoin เนี่ยเงินมันจะเล่นดีกว่า bitcoin ก็ต้องพูดได้ว่าเงินมันไหลเข้า altcoin มากกว่า bitcoin ก็คืออารมณ์ว่าถึงแม้ bitcoin มันจะย่อตัวลงนะครับผมแต่ altcoin เนี่ยกลับย่อไม่ได้แรงอย่างที่คิด รวมถึงการที่ bitcoin เนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาจากแนวรับนะครับผมเพียงแค่นิดเดียวแค่นี้เนี่ยมันส่งผลทำให้ altcoin หลาย ๆ ตัวในตลาดรวมถึงตัวใหญ่ ๆ เนี่ยมันขึ้นอย่างรุนแรงมากกว่านั่นเอง และตรงนี้นะครับเราก็เลยจะมีโอกาสนะครับผมที่ราคาไอตัว BTC Dominance ตรงนี้มันอาจจะปิดทะลุแนวรับสำคัญตรงนี้ลงมาได้ และทำให้เราหลีกหนีตัว pattern ที่เรียกว่า triple bottom ได้นั่นเองนะครับผมถ้าเราหลีกได้เนี่ยอนาคตสดใสแน่นอน เพราะว่าในอีกเดือน 2 เดือนเราอาจจะได้เจอกับ altcoin season นะครับผมแต่ถ้าเราหลีกไม่ได้เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะกลับขึ้นไปตรงนี้ ก็คือมีอยู่ 2 เคสที่เคยเล่าให้ฟังก็คือ ไม่ bitcoin เนี่ยกลับขึ้นไปแรงๆ จนเอาคอยตัวอื่นเล่นไม่ไหวก็คือเอาคอยอื่นมันไม่ตามมาแหละแต่ bitcoin เล่นอยู่ตัวเดียวหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ bitcoin ลงเหวไปเลยนะครับผมแต่เอาคอยมันเหวกว่ามีอยู่ 2 กรณีที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดมีการ rebound จาก triple bottom แต่กรณีที่ดีที่สุดนะครับก็คือการที่ BTC dominance เนี่ยมันลงเหวไปด้านล่างก็คือ Bitcoin อาจจะเกิดการ sideway นะครับผมไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันจะขึ้นหรือลงแบบเบาๆนะครับผมในขณะที่ altcoin มันจะระเบิดพลังนั่นเองนะครับมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมก็รอดูว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงหรือไม่นะครับผมทีนี้ส่วนต่อไปนะครับเราก็จะไปดูเจ้าตลาดของตัว altcoin กันนั่นคือตัว ETH หรือ ethereum นะครับผมที่ เป็นมี Market Cap อันดับ 2 ของตลาดคริปโตนะครับผมหรือก็คือเจ้าพ่อของ altcoin นั่นเอง ซึ่งถ้าเรามาดูนะครับผมถ้าดู pattern ตรงนี้นะครับเราก็พูดถึงกันมาแบบว่าประมาณครึ่งปีได้แหละว่าตรงนี้มันเป็น pattern cup and handle แล้วมันทำตัว handle เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วมีการ break trend line เส้นสีเหลืองเข้มตรงนี้ตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมปลายเดือนพฤศจิกายนแถวๆนี้นะครับผมซึ่งการ break ตรงนี้แปลว่าคู่ ETH BTC เนี่ยมัน bullish นะครับผมหรือก็คือ ETH เนี่ยดูมีแนวโน้มที่จะเล่นดีกว่า BTC นะครับผมในภาพที่ใหญ่มากๆนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูภาพสั้นๆเล็กน้อยนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตัวคู่ ETH BTC ตรงนี้เนี่ยมันมีการทำ bull flag นะครับผมตรงเนี้ย bull flag แรกเนี่ยทำให้สามารถ break แนวต้านสำคัญที่เป็น trend line เส้นสีเหลืองได้ และตอนนี้ bull flag ตัวที่ 2 นะครับผมเพิ่งจะมีการ confirm break ไปหลังปิดแท่งเมื่อเช้านี้เท่านั้นเองนะครับผมอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับการ confirm break เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยก็เลยมีแนวโน้มว่าเงินเนี่ยมันอาจจะไหลเข้า ETH ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ต้องขอบอกก่อนว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่าตอนนี้เนี่ย สภาพการของตลาดมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วถูกไหมครับ คนอาจจะเป็นลงทุนใน เหรียญอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับNFT หรือเหรียญเกม หรือเหรียญ metaverse มากขึ้นถูกไหมครับแต่แอร์ก็ต้องบอกนะครับว่าเหรียญพวกนี้นะครับผม หลายๆเหรียญนะครับที่ราคาขึ้นมานะครับ มันมีความเกี่ยวข้องกับ ethereum อยู่ถูกไหมครับ เพราะว่าหลายๆตัวนะครับก็อยู่บน chain ของ ethereum มีรายได้มา เท่าไหร่ครับก็คือเมื่อเขาไปใช้แพลตฟอร์มของ ethereum ถูกไหมครับ พวก NFT ทั้งหลายเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากค่าธรรมเนียมนะครับผมจากเหรียญพวกนี้ที่ไปใช้แพลตฟอร์ม ethereum เนี่ยมันก็จะเข้า ethereum ถูกไหมครับ ดังนั้น ethereum จึงได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนั่นเอง และนั่นจึงเป็นเหตุผลทำให้มีโอกาสที่ ethereum เนี่ยอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาจนกระทั่งอาจจะไปทดสอบ high เดิมตรงนี้ก็เป็นได้นะครับผมซึ่งเราก็รอลุ้นอยู่นะครับ ดังนั้นคู่ Market Cap ระหว่าง ETH BTC ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่แนวต้าน 0.58 และแนวต้าน 0.65 ซึ่งเป็นเป้าหมายต่อไปหลังจากมีการ break bull flag อีกรอบหนึ่งดังที่เห็นตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูตัวราคา ETH กันบ้างนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับสภาพของ ETH ก็คือติดแนวต้านเดียวกันกับ BTC เลยก็คือเส้น moving average 20 วันเช่นเดียวกันนะครับผมดังนั้นนี่คือเป้าหมายแรกของ ETH ที่จำเป็นที่ต้องทะลุไปให้ได้ก็คือต้องยืนเหนือราคา 3,900 เหรียญให้ได้นะครับผมเพราะตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญจากเส้น moving average 20 วันที่ ETH เนี่ยพยายามจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับก็ ไม่ค่อยจะยืนไม่คือไม่สามารถยืนได้นะพูดอย่างนั้น คือถึงแม้จะ break ไปได้แต่สุดท้ายเนี่ยหลังจากมันมีแท่งมหัศจรรย์เนี่ยขายลงมาเนี่ยผลปรากฏว่ามันก็ไม่เคยรับได้อยู่สักรอบเลยถูกไหมครับอ่ะแล้วทีนี้แนวรับสำคัญของ ETH นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่เส้นสีแดงนี้ซึ่งเป็น 0.618 ของ Fibonacci นะครับแนวรับก็อยู่ที่แถวๆ3,665 เหรียญโดยประมาณนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ลงไป test แล้วนะครับผมและตอนนี้เริ่ม rebound กลับขึ้นมาแล้ว ดังนั้นอย่างที่บอกนะครับผมเราหวังนะครับให้มันทะลุราคา 3,900 เหรียญให้ได้ และขึ้นกลับไปที่โซนของกรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับผมซึ่งจะเป็นแนวรับแนวต้านระหว่างกรอบ 4,200 เหรียญจนถึง 4,500 เหรียญโดยประมาณที่ ETH อาจจะ sideway เพื่อเลือกทางตรงนี้อีกรอบหนึ่งนั่นเองในอนาคตนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้ข้อมูลสุดท้ายนะครับที่จะมาเป็นตัวตัดสินใจว่าเราเนี่ยใกล้กับ alt season มากขึ้นละ ก็เพราะว่าตรงนี้ครับผม หลังจากที่เรามีการลงกลับไป retest นะครับที่ระดับ 29 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบเรียกได้ว่า 3 เดือน 4 เดือนเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ตั้งแต่เดือนกันยายนนะประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยเราก็มีการ rebound กลับมาจากจุดนี้เห็นไหมครับตัว Altcoin Season Index นะครับผมและปัจจุบันเนี่ยเราขึ้นมาถึงระดับ 59 แล้วนั่นเองเมื่อจะเห็นนะครับว่ามันพุ่งสูงปี๊ดเลยนะครับผมเมื่อกี้แอดแอบไว้นะครับก็คือหลังจากสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ย altcoin เนี่ยขึ้นแรงมากเลยครับผมซึ่ง Index ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดถูกไหมครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะถึง altcoin season เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้า Index ตัวนี้ขึ้นไปสูงกว่าระดับ 75 เมื่อไหร่แปลว่าเรากลับเข้าสู่ alt season แล้วและช่วงนั้นนั่นแหละที่จะเป็นช่วงการระเบิดของ Ethereum นำมาเลย แล้วจะตามด้วยเหรียญอื่นๆ อันนี้ก็คืออ้างอิงจากข้อมูลในอดีต ซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าใน altcoin season รอบนี้มันอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแต่โดยรวมแล้วเราก็จะเป็นที่จะต้องยึดข้อมูลเดิมไว้ก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับถึงแม้ว่าพวก NFT gamefi หรือ metaverse เนี่ยเหรียญมันจะมาแต่รายได้บางส่วนมันก็เข้า ethereum ด้วยและ ethereum เนี่ยก็อาจจะมีข่าวดีหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับผมก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ เราก็จำเป็นที่ต้องรอข้อมูลตรงนั้นนะครับ ให้มันมานำเสนอเพื่อความชัวร์นะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้ high เดิมนะครับผมของตัว Altcoin Season Index เนี่ยของช่วงประมาณเดือนกันยายนเนี่ยมันจะอยู่ที่แถวนี้นะครับผม หรือก็คือค่า 69 เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องลุ้นนะครับ มันจะมี high ตรงนี้ก่อนก็คือ 63 แล้วก็ 65 แล้วก็ 69 นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นแนวต้านนะตอนนี้แล้วกัน ก็คือถ้าสามารถผ่านระดับ 69 ไปได้เนี่ยอาจจะมีพักฐานลงมานิดหนึ่งนะครับผมและอาจจะ boost กลับไปต่อแล้วไปทดสอบที่ 75 ซึ่งก็รอลุ้นดูมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็คือเนี่ยมันปะทดสอบที่ high เดิมแบบนี้ถูกไหม67 เหมือนรอบที่แล้วครับเนี่ยตรงนี้มันเป็น high ใช่ไหมครับ แล้วมันย่อ ทีนี้มันกลับขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็ทะลุกลับขึ้นไปที่ 75ถูกไหมครับ แล้วจากนั้นอ่ะมันย่อก่อนที่จะเกิด alt season จริงๆอ่ะมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ไม่น่าจะแตกต่างไปจากนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เรารอมัน break 69 นะครับผม แล้วมันจะขึ้นไปทดสอบ 75 แล้วย่อลง แล้วมันก็จะเข้าสู่ altcoin season จริงๆ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ก็คือหลังจากมัน index มันถึงตรงนี้ครับผม มันจะใช้เวลาอีกประมาณ 1 เดือนโดยประมาณนะครับ ก่อนที่เหรียญต่างๆเนี่ยที่มันมี market cap เล็กๆเนี่ยมันถึงจะเริ่มเล่นนะครับผมอันนี้จากข้อมูลในอดีตนะเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูเหรียญอื่นๆได้เลยในช่วงเนี่ยก่อนที่จะถึงจุด peak เดือนเมษายนนะครับเพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับก็คือช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย หลังจากเกิด altcoin season เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับก็คือเหรียญตัวใหญ่ๆมันจะเริ่มเล่นก่อนอาจจะเล่นไม่แรงมากนะครับผมแต่หลังจาก 1 เดือนนั้นน่ะเหรียญไม่ว่าอะไรเนี่ยมันก็ moon หมดทุกตัวแหละจะเข้าอะไรมันก็ moon นะครับผมอันนี้คือ alt season ที่แท้จริงนะครับไอ้ที่เพื่อนๆเจอแถวช่วงนี้มันไม่ใช่เรียกว่า alt season ของจริงนะครับผมคือมันเป็น mini altcoin season ที่ขึ้นเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นก็เล่นตามข่าวไปนะครับมันก็ไม่ใช่อะไรที่แบบน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่ของจริง ถ้าเป็นของจริง ถ้าเพื่อนๆเคยสัมผัสเพื่อนๆจะทราบนะครับว่าของจริงมันเป็นยังไงนะครับผมก็รอดูว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมซึ่งไงก็ไม่สามารถ confirm ได้นะครับผมว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม แต่ว่า ก็ลุ้นแหละก็ลุ้นเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละอยากให้มันเกิดเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับนักลงทุนรายย่อยอย่างเราเนี่ยก็คงไม่ค่อยมีคนที่จะถือ bitcoin ในอัตราส่วนที่มาก หรือหลายๆคนอาจจะไม่ถือเลยนะครับผมเพราะส่วนใหญ่จะไปเก็งกำไรในตัว altcoin มากกว่าเนื่องจากว่ามันได้ผลกำไรผลตอบแทนที่ดีกว่ารวมถึงบางคนอาจจะไปเก็งกำไรจาก NFT เลยนะครับผมเพราะตอนนี้กำลังมาแรงนั่นเองนะครับก็ขอฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วสำหรับคนที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับก็กดให้แอดด้วยแล้วกันแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ